แตรน
นี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองเมนูเด็ดของซุปตาของเราในวันนี้นะครับ
ของแม่ซุปตา
ของแม่ซุปตาก็จะเป็นไก่
ไก่ก้อน
ไก่ก้อน
ไก่ก้อนทอด
ทอดแล้วก็ไก่
ค่ะ กุ้งไก่
กุ้งเอาไก่กุ้งหรือกุ้งไก่
เอาเอาแล้วแต่แม่เอาอะไรดี
ไม่เอาอะไร
กุ้งไก่ผัดสตอ
แต่
กุ้ง
กุ้ง
ต่อกุ้ง
ไก่ผัด
ไก่ผัดส
ไก่ผัด
สตอ
ตอ
แล้วก็พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
เดี๋ยวพี่ขอทดสอบก่อนพี่ขอขอทดสอบอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูขอทดสอบนี้ได้ป่ะคนละอย่าง
จะ คนละอย่างกันแต่ว่าพี่ตุ้ยยังไงเขาก็ต้องทานอยู่แล้ว
โอเค
ครับ
ได้
เออมันอร่อยจริง
ยังครับผม
ยังโอ้โหจริงเลยอ่ะ
โอ้ยรักกันแทบตาย
บางครั้ง ตุ้ยบางครั้งพี่ก็เกลียดพี่เอกนะจริงๆแล้ว
โอ้ย พี่กินพริกโหดมากอ่ะ
พี่ชอบพี่ชอบ
โอ้ โห
โอ้ยกินพริกโหดมากอ่ะ
ขนาดพริกขี้หนูสวนนะพี่นาย
เนี่ยเวลาพี่เข้าห้องน้ำนะไฟลุกเลยนะตุ้ย
ไปครับพี่
ถ้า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 
นี่นี่กำลังลุ้นพี่เอกอยู่เนี่ยยังไงเนี่ย ฝีมือตัวเองเนี่ย
ไม่อร่อยหรอกแต่แต่ต้องบอกว่าอร่อยนะเพราะว่ามันรสชาติไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยมันกินแบบนี้
อือหือ อืมเอาของพี่ก่อนเลยนะ พี่เห็นส่วนผสมทั้งหมดถ้าพี่ชิมแล้วพี่ถ้าพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พี่ว่าแม่ต้องใส่ชูรส
แต่
เพราะว่ามันนัวมาก
แต่ใส่ไม่ได้ถ้าทำให้หมาตุ้ยกินนี่หมาตุ้ยไม่กินชูรส
ไม่ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่ยังไม่พูดอะไรจริงๆเหรอครับ
ตกลงพี่จะได้รสชาติยังเนี่ยถามจริงกินไม่หยุดเลย
เออจะหมดจานเลย
แม่เหมือนจะหมดจานอยู่แล้ว
หนู
นะ
เอาง่ายๆถ้าหนูไปกินอะไรไม่อร่อยหนูกินต่อไหม
อืม ใช่มันก็ต้องคำเดียวแล้วจอด
แล้วนี่พี่ตักกี่คำแล้ว
แต่ ก็หนูเชื่อพ่อล่อไปครึ่งจานแล้วขอชิมหน่อยดิ
เห็นไหม
ชักอยากจะรู้ซะละ ไม่ถึงไม่รู้มือสั้นเลยนะมันยาว ขอบคุณมาก
ก้านก้านที่ชอบก้าน
ตุ้ยพี่รู้แล้วที่เผ็ดเพราะก้านมัน
อื
รสชาติ
ม
พอดีหมดทุกอย่าง
ค่ะ
หนึ่ง มีกลิ่นกะปิ สองกลิ่นสตอชัดเจนเพราะว่าไม่ใช่สตรอเบอรี่สตอใต้
อือฮึ
สามกุ้งสี่ไก่ มันนัวเนียกันมันเหมือนได้เสียกันหมดทุกอย่าง
อืมอืมฮะ
พูดจะเห็นภาพเลย
เอางี้ดีกว่าหนูชิมไปคำแรกทุกอย่างกินมาหมดเลย ที่แม่ใส่ไปทุกอย่างมันมาหมดเลยพี่เอกไม่ว่าจะสตอ ไม่ว่าจะปรุงรสด้วย ด้วยกะปิหรืออะไรกลิ่นมันออกมาหมดเลย
แล้วแม่ทำได้แบบอร่อยมาก
อร่อยมาก พี่เอกขา
ๆอืม
พูดถึงความกตัญญูของตุ้ยเนี่ยเขาล่ำลือกันมากๆฮะทำไมอ่ะ
คุยไปก่อนได้ไหม พี่ขออีกช้อนหนึ่ง
ช่วงนี้มันต้องเป็นช่วงของพี่เอกนะ
อืม
ความกตัญญูของตุ้ยกับคุณแม่เนี่ย เป็นเรื่องที่
ตอนเขาได้
พวกเรารู้กันอยู่แล้ว
ตอนเขาได้รางวัล
จ้ะ
พี่นอนดู
อ่าฮะ
อยู่ๆลุกลุกขึ้นมานั่ง แล้วน้ำตาเต็มหน้าตอนไหนก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ตอนน้องกราบแม่
วันที่ได้ใช่ไหมตุ้ย
ใช่ครับก็นึกถึงว่าที่เราไปลุยสู้อยู่ในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยมันตกประมาณสิบสองสิบสอง
เออ สามเดือน
วีค สองเดือนกว่า
อืม
เราคิดแค่ว่าแบบออกมาแล้วจะได้ได้ได้งานในวงการบันเทิงทำดีกว่าเงินเดือนที่เรากินเงินเดือนอยู่เป็นมนุษย์เงินเดือน
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ไม่ได้คิดอะไรมากก็ยังไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้
อือหือ
เราก็แค่แบบ ทุกอย่างทำให้เขาได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากก็เลยอยากจะเดินเอาถ้วยไปให้เขา
อืม อืม
ตัวตุ๊กตาเซลฟี่ครับ
อ่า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 
ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วพ่อก็ลุกขึ้นไหว้คนทั้งหออะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรหนักหน่วงแต่ทุกวันนี้พอไปดูคลิปนั้นย้อนหลังปุ๊บก็ร้องไห้เหมือนกัน
เนาะ
มันเป็นการก้มลงกราบ
ตอนตอนณเวลานั้นอ่ะเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรที่เพราะเราทำไปด้วยใจเราเราแบบ
เราไม่รู้สึกอะไรแต่เรารู้แค่ว่าเราจะเอาให้ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า ถ้าให้พี่พูดนะ วันนั้นน่ะที่ตุ้ยได้ คะแนนถล่มทลายรวมทั้งเอ่อ ด้วยโหวตไม่ได้ใส่ใจแต่วันนั้นโดนค่าโทรศัพท์ไปประมาณหมื่นสองเดือนนั้น
อืมจริงไหมเนี่ยพี่
จริงๆจริงๆจริงๆนี่เรื่องจริง
โอ้โห
เพราะว่าขอบคุณแม่ยกนะขอบคุณขอบคุณค่ะเพราะว่าดูแม่สัมภาษณ์ แล้วมันเป็นอะไรที่มันบริสุทธิ์มากอะแม่แบบแม่พูดจากใจอะแม่ทำงานแม่บ้านแม่ส่งลูกเรียนจบปริญญาอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าตัดไปออกนะแม่แม่ยังบอกว่า
อืม
กลัวลูกอายอะไรเงี้ยพี่ฟังแล้วพี่แบบตายแล้วพี่ว่าตรงเนี้ยคะแนนถล่มทลายก็คือผู้หญิงคนนี้แหละ
แม่ครับ
จ้าจ้า
แม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แค่ไหน
ก็ถ้าจะให้พูดก็แทบทุกอย่างเลยลูกเพราะว่าที่ผ่านมานี้คือตอนสมัยที่เขายังเด็กกันนะคะบอกกันตรงๆแล้วว่าป๊าป๊าเขาก็ อีกแหละก็อย่างที่รู้ๆกันแม่ก็เหมือนทำมาหากินเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวแล้วแม่จะถือปฏิฐานไว้อย่างนึงว่าฉันจะต้องให้ลูกฉันจบปริญญาสักคนหนึ่งให้ได้เพราะญาติพี่น้องเราไม่มีเลยเราอยู่ในครอบครัวจนนะคะ
อืม
ในนี้ก็เลยเนี่ยก็ถึงได้บอกว่าสองมือล้างส้วมอ่ะจากที่ยังไงอ่ะเอาทุกอย่างอ่ะขอให้มีตังค์มาทางเราก็คือบอกกับตัวเองว่าฉันเรียนไม่จบเพราะว่าพ่อฉันขี้เมา
อืม
ตัวเองเรียนเก่งนะคะแต่ไม่มีปัญญาได้เรียนเพราะแม่หาขนมขาย
อืม
ก็เลยก็เลยตั้งใจแต่ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะให้ลูกจบปริญญาตรี พอจบ เขาก็แบบอีเบบัตรเข้าไปเป็นนักร้องตอนกลางคืนก่อนหน้าที่จะจบอะนะคะก็ไปเป็นนักร้องตอนกลางคืนก็แล้วไอ้เราก็เลยบอกว่าถ้าถ้ายังไงก็หนูจะยังไงไม่ว่านะแต่หนูต้องเรียนให้แม่ให้จบนะแต่ตุ้ยก็คือเป็นเด็กดีอะพูดง่ายๆแม่บอกตรงๆค่ะแม่เชื่อมั่นในตัวแม่ไงว่าแม่เลี้ยงลูกนะแม่ไม่ตึงไปแล้วแม่ก็ไม่หย่อนไปคือตรงกลางพอเขารับปริญญาปีนั้นเสร็จแล้วเขาก็ได้ได้ได้มาทำงานสสสเลยค่ะ
อืม อืม
งาน
สตาร์ท
อืม
เป็นมวลบริษัท
เงินเดือน อ่าแปดเก้าพันแน่โอ้โหแปดเก้าพันเยอะมากเลยค่ะจบปริญญาตรีค่ะ
อืมอืมถือว่าเยอะมากเออ
แสดงว่านี่ตอนน้องได้ปริญญาตรีแล้วได้ทำงานกับได้ เอ เอฟ คือมันมาไล่ๆกันหมดเลยนะ
ค่ะค่ะ
มัน
ใช่ครับ
ไล่กันค่ะ
มันเป็นความเป็น
เป็นเวลาเดียวกันเป็นเวลา
ค่ะ
ความสุขที่แม่ได้ได้
เดียวกัน
ค่ะ
ได้ถาโถม
ค่ะ
อืม
ก็คือ
มาตลอดเลย
อืม
ค่ะ
เคยเคยสัญญากับเขา
แล้วเขาจะรับปากสัญญากับแม่ไว้ตอนที่ยังเป็นเด็กหนุ่มอะว่า แม่ขอเขาแม่บอกตรงว่าหนึ่งตุ้ยตุ้ยจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนแม่ไม่รับรู้นะต่อไปข้างหน้าแต่ตุ้ยต้องจบปริญญาตรีให้แม่และบวชให้แม่เพราะแม่เป็นคนไทยแท้นี่คือผู้ชายนี่ต้องบวช
อืม อ่า
แล้วตุ้ยเองล่ะตุ้ย ตุ้ยภูมิใจใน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 สิ่งที่ตัวเองทำมากน้อยขนาดไหนแล้วได้แสดงออกความรักกับคุณแม่อย่างไรบ้าง
อยาก
ก็คือจริงๆที่ที่วาดฝันไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เป็น ตุ้ยและมีนามสกุล เอ เอฟ นะฮะ
ค่ะ
กำลังจะได้เข้าวงการบันเทิงก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุดตั้งใจว่าจะให้เขาหยุดพักเพราะถ้าเรายังนึกไม่ออกถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่เราไม่มีงานในวงการบันเทิงเราจะเริ่มเลี้ยงแม่ได้เมื่อไหร่เลี้ยงป้าได้เมื่อไหร่
อืม
แต่พอมาเป็นตรงนี้เราจะเก็บโอกาสตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุดจะรักษาโอกาส ในการที่ได้ทำงานในวงการบันเทิงไว้ให้นานที่สุด
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากจะรักษาให้ตลอดไปเพื่อที่แม่กับป้าจะได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สะดวกสบายทุกวันนี้ก็หมดแล้วพี่ก็ผมก็ทำทุกอย่างให้เขาหมดแล้วเคยพูดว่าอยากได้รถ เอาไว้ไปซื้อข้าวสารที่ห้างตอนสมัยมีมอเตอร์ไซค์
อ่า
ขี่ขี่ไปพ่วงแม่ก็ทุกวันนี้ก็ซื้อกระบะมาถ้าเรื่องใหญ่ก็บ้านอยากมีพื้นที่สวนไว้นั่งชิวๆอ่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เขาแล้วก็มีเขาก็จะเล่นทำตามที่เขาเคยบอกคือเขาได้นั่งตรงที่สวนหลังหน้าบ้านทุกวันนี้แม่กับป้าก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรป้าก็จะคอยดูแลเรื่องรถลาตุ้ยส่วนแม่ก็จะดูแลเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยอาหารการกินเสื้อผ้า
อ่า อืม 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 อุ้ยฟังเรื่องราวอย่างนี้เราคิดถึงแม่เลยอ่ะ
อืม
ไม่รู้ทำบัวลอยเสร็จยัง เดี๋ยวไปตาม
หนูอ่ะหนูไปดูบัวลอยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาพี่ตุ้ยกับแม่ไปนั่งตรงโน้น
ไปเดี๋ยวไปตาม โอเคโอเค
ครับโอเคครับ
ก่อนไป
เลยของหวานมาแล้วแม่เร็ว
ของหวาน
อืม
แม่เลี้ยงไปนู่นเลยนั่งข้างพี่เอกเลยนะคะ
ว้าว
แทนแทนแทนอันนี้เป็นอะไรอ่ะแม่
บัวลอย
บัวลอยไม่มีไข่หวานเนาะ
โอ้สวย
โอ้ย
สีสวยจังเลยชิมกันเลยไหมชิมกันเลยไหม
ดีสวยดีสวย
เอาเลยเอาเลย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามามา
อืม
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งใช่ไหม
อุ้ยกลิ่นหอมกะทิมากเลยอะ
เออคนคลากเลย
ไม่ต้องใส่เนาะ
เขาจะชอบเป็นคนที่ชอบทำพวก อะไรที่ละเมียดละไมละมุนมีเวลาว่างเยอะ
อันนี้ของตุ้ย
ผมครับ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 ผมดีมาก
อ่า นี่ไก่คั้นกะทิแม่เหรอแม่เล้งเหรอ
แค่
มันดีนะ
แค่นี้แค่นี้
ไม่มันแน่เมื่อกี้ผมเห็นตอนคั้นกะทิแม่เต้นด้วยนะ
ละละละเลยมันใช่ไหมอืมไม่หวานมากหนูชอบแบบเนี้ย ไม่ต้องหวานมาก ถ้าหวานมากมันจะเลี่ยน
ทำเสร็จแล้วนั่งกินแล้วดูหน้าพี่มันก็หวานแล้ว
อืม
ตุ้ยช่วยพี่ด้วย
อืม
แต่หน้าแม่ก็หวานนะเหมือนเหมือนเหมือนพี่ไฮายเลยน่ารักอืมอิ๋ว
น่าหวานนะ อืมเอาปากยัง
อิจฉาจัง
เอ
อู้
อ่
อิจฉา
อเอามา
า
จังอิจฉาจังอิจฉาจังอิจฉาจัง
เอามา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 
อืมเดี๋ยวน้อยหน้ากันเดี๋ยวน้อยหน้า
นี่มันหอมต่อเนื่องเลย
อืม
เป็นไงบ้างตุ้ยวันนี้ได้มีโอกาสมาให้แม่ได้ทำกับข้าวให้ทานและทำกับข้าวร่วมกันเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
เหมือนให้แม่ออกมาเปิดหูเปิดตาบ้างวันนี้ได้มาพักผ่อนเพราะธรรมดาเขาจะอยู่แต่บ้านการการที่ให้เขาทำอะไรในบ้านเงี้ยก็เป็นเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย
เนาะ ค่ะ
เพราะว่า บ้านผมก็จะเป็นแบบบ้านๆไม่ค่อยแบบมีพิธีรีตองอะไร
อือหืออือหือ
จะมาอยู่ๆให้แม่เข้าฟิตเนสนั่นก็ไม่ใช่เรื่องก็เลยให้เขาทำอะไรเช่นปลูกต้นไม้ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีกิจกรรมอยู่ในบ้าน
เมื่อล่าสุดผมเพิ่งซื้อบ้านให้แม่
อ่าฮะ
ซื้อบ้านใหม่
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนเต็มหมดเลยบ้านบางแค
<laughs> มันชอบหยอกแม่
แม่จะไล่แกออกจากบ้านนะเพราะชื่อบ้านที่แกซื้อให้แม่เป็นชื่อแม่
เอ
อ่า
อตุ้ย
เองก็แหละจะโดน
ผมไม่มี
สำนึก
แม่ไล่ออก
ที่อยู่
เอาไว้ตลอด
จากบ้าน
แล้วตอนเนี้ย
นั่น
จงสังวรเอาไว้เสียด้วย
ชื่อเขาชื่อบ้าน ชื่อ
นั่นและนี่ก็เหมือนกัน
อืม
รถอะไรต่างๆเนี่ยต้องชื่อเขา
โอ้
อืม
อืม
แล้วเก็บเล่มเอง
อ่า
เก็บเล่มเองเก็บอะไรเองกุญแจเก็บเอง
โอ
ดีลูก
คือ
้เก็บ
หลานจะได้ไม่เอา
คือเขาเป็นคนใช้คำว่ามัธยัสถ์หรือเลยเลยเลยไปหน่อยคือขี้งกเลยก็ได้นะแต่
อ่ะ
ไม่งก
แต่ตอนแต่ตอน
งกนี่คือตั้งงกส่วนที่ของแม่จะต้องแม่แม่ไม่เคยเป็นงกของชาวบ้านเขา
แต่ตอนซื้อบ้านเนี่ยแต่ตอนแต่ตอนซื้อบ้านเนี่ยเขายอมถึงขนาดว่าถ้าถ้าเอ่อเวลาทำเรื่องซื้ออย่างเงี้ยต้องเป็นชื่อผมใช่ไหมแล้วพอถ้าพอเราจะโอนเนี่ยถ้าโอนเนี่ยมันจะเสียค่าโอนไปอีกไม่รู้กี่หมื่นอ่ะทั้งที่ถ้าโอนเป็นชื่อผมเลยจะไม่เสียตังค์นะแต่เนี่ยยอม
เออ ไม่ยอมด้วย อ่า อ่าฮะ ใช่ใช่ อ่ะ ยอมยอมเสียตังค์เพราะว่าเป็น
ยอมเสียค่าโอนต้องเป็นชื่อเขา
นี่
ยอมนะทั้งที่จริงๆแบบโอ้ย
เอาก็เกิดเกิดต่อไปก็มีเมียเขาให้เมียค่ะว่าเราก็อยู่ไม่ได้ไงเกิดเมีย
นี่ไง
นี่แม่ระวังไว้นะ
เขาเฮี้ยน
แม่ให้เป็นชื่อแม่ไว้นะถ้าเกิดไอ้ไฮมันมีสามีแล้วมันก็ไปใส่ชื่อ
จ้าเออรู้ไหมแม่ เออเดี๋ยวก็สามีเขาเฮียน
โอ้
สามี
ฉันไม่อยากไม่ยากฉันหนีกลับบ้านนอกเลย
จะกลับบ้านนอกอย่างเดียวจะหนีกลับบ้านนอกอย่างเดียว
โอ้ย เออ
แล้วถ้าเกิดบ้านนอกเป็นชื่อเขาอยู่ล่ะ
เออ
ทั้งหมดก็ชื่อหนูหมดแล้ว
อ่ะถ้าเป็นชื่อเขาอยู่อะแม่ทำไงอ่ะ
เออ
ทำไงที่
พี่ไฮแบ่งให้สามีทำไงแม่อะทำไง
เออ เออ ว่ะ
ไปอยู่บ้านบางแคเลย
ได้แหละได้แหละได้แหละเออเยอะ
ฮะ ไปอยู่บ้านบางแค
ไปอยู่
อ่ะแล้วเนี่
เออ
บ้านรังแคน้อยใจน้อยใจ
ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยถ้าเกิดหน่วยผ่าเมียเข้ามาอยู่บ้านนึ่งหยิกแม่ออกทำเรื่อง
เออเออค่ะค่ะ อ่ะ
เออ
ยอมไหมคะยอมไหมจ๊ะ
ไม่ยอม
เอ้า
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
แล้วไปไปไหนไปไหน
ไปอยู่ได้
หมดเลย
ทำไมแม่คนอื่นเขายอมกันวะทำไมแม่ผมไม่ยอมอยู่คนเดียววะ
ฮะ
แม่บอกกับแกว่าแม่มีวัดอยู่ที่หนึ่งตอนนี้ตอนนี้แกให้คนสืบอยู่ว่าวัดอันนั้นอยู่ที่ไหน
เวลางอนๆเขาชอบหนีไปวัด
เคยหนีไปอยู่คืนสองคืนนะคะแต่แต่เช้าก็มาไม่มีอะไรเช้ามาเขาให้ต้มน้ำเต้าหู้เลี้ยงแม่ชีทั้งหลาย
ไปทำไปทำบุญนี่นั่นนู่นหายไป
แม่เล้งจะหนีไหมถ้าว่าทะเลาะกับอาภาพรจะหนีไหม
หนีไหมคะเออถ้าท่านนั้นเดี๋ยวเราไปอยู่วัดด้วยกันอย่างนั้นดีกว่า
เคยหนีบ่อย
เนาะ
เคยหนีไปไหนหนีไป
เนาะ
หนีไปบ้าน
ไหนที่หนี
ไม่หนีไปสิบกว่าวันเราก็ไม่โทรหา
อืม
ก็ลองดูซิว่าจะยังไงสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดโทรมาฮัลโหล แจ๋วไงเล่า อะไรแม่ก็จะกลับกรุงเทพฯดิก็มาสิ
อืม
ตังค์ไม่มีจะส่ง
แต่นี่ไม่เคย
อืม
เพราะว่าคนขับรถเป็นคนของเรา
อ๋อ
อ๋อ
รถของเรา
เรารู้หมด
อะไรของเราจะไปไหนเรารู้หมดเลย
อ๋อ
อือหือ
รายงานตัวตลอดเขาจะต้องรายงานพี่ตลอดว่าพาแม่ไปตรงไหนอะไรตรงไหน
อือหือ อ่า อ่า
ไปไหนมาไหนก็ตามแต่พี่ต้องรู้หมดว่าอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นคือเราอำนวยความสะดวกให้เขาจริงอยู่แต่ทุกอย่างเรา control ได้
อ่า
อื
ไม่สามารถหนีเราไปไหนได้
ม อ๋อ
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะน้องตุ้ยเลย
แม่น้อยขอบคุณน้องตุ้ยนะครับที่มาร่วมรายการกับข้าวแม่มาเพิ่มความรักมาเพิ่มสีสันในเรื่องของความเป็นครอบครัวให้กับพวกเราวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วขอบคุณซอสพริก
ค่ะ ค่ะ
เอ บี ซี อร่อยคุ้มสินค้าคุณภาพภายใต้การควบคุมของไฮครับ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีรายการกับข้าวแม่กับพวกเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณและ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณพี่ตุ้ยครับขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณตุ้ยมากค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะแม่อ้อยสวัสดีน้องเพลง
สวัสดีครับ
ค่ะจำได้หรือยัง จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
ดูทีวีตลอด
ชื่ออะไร
เห็นแต่ในละครเท่าไหร่
เห็นแต่ในละคร
แล้วก็เราก็จะมีเทคนิคการเติมน้ำ
อืมอืมอืม
เนื้อไก่จะเปื่อยมาก เติมน้ำไป รอจนน้ำงวดน้ำมันกับน้ำเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยน้ำมันจะงวดก่อนน้ำมัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถามเรื่องน้องเพลงที่ทำกับข้าวให้แม่ก่อนข้าวหน้าไก่เอาไก่มาทอดแล้วมาสับสับสับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็แบบว่าทำตามในอินเทอร์เน็ต
เห็นไหมล่ะ
แต่หนูก็เกินเหตุ